เห็ดเผิ้งขาวครับ ตัวครับพี่น้อง เห็ดแดงกอหนาครับ ว่าแต่สิบ่พ้อครับมัน ตัวครับ ว่าแต่สิบ่พ้อสิครับ เห็ดระโงกเหลืองแบบอุ่นเติมเลยครับ ปีครับ เห็ดเผิ้งดำครับ ไประโงกขาวครับ เห็ดรังไข่ครับ ดอกปล่อยนะครับ สุดยอดเลยครับ ขาเป็นพี่น้อง ว่าแต่สิบ่พ้อ เป็นเงาครับ เป็นเงาเลยครับ ไปครับพี่น้อง สิเบิ่งครับ นี่ตัวนี้เงาหนึ่งครับ ปานว่าสิไหลมันจังซี่ครับ นี่ครับ นี่ สองดอกครับ อยู่ในนี้ครับ ไปยังสั่นนี่ครับ สองดอกครับ ก็อยู่นี่ครับ ดอกหนึ่ง เฮาสิเริ่มจากนี้เนาะครับ อ้าวครับ พ่อพี่น้อง เห็ดแล้ว อ้าวครับ เห็ดเผิ้งขาวพราวเสน่ห์ครับ เห็ดระโงกเหลืองสามดอกครับ เห็ดระโงกแดงดงครับพ่อพี่น้อง ว่าแต่สิปาดเถอะครับพ่อพี่น้อง งามขนาดเลยครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่อย โนนทองเก็บเห็ดครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 10 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2566 ครับ กับพิกัดเก่าแล้วครับพ่อพี่น้อง คือป่าโนนทอง หมู่ 3 ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ หมายแรกของเฮาครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิเริ่มจากใต้พระลานฮ่องโบกครับ มาลุ้นนำกันมาแล้วครับพ่อพี่น้อง อยู่ว่าอยู่ในใต้พระลานฮ่องโบกนี่สิมีเห็ดหยังเกิดพอได้เก็บแน่ แต่สิหมานบ่ครับ เชิญพ่อพี่น้องติดตามรับชมครับ ครับผม ดอกแรกแห่งหมานครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ นี่แหละครับ ดอกยังแข็งดีอยู่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ มาลุ้นมานะครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ เห็ดระโงกแดงครับ ตรงไหนช่างมาอยู่ดอกสองดอกครับ ยังเป็นคู่ครับพี่น้อง งามขนาดเลยครับ ที่บานกับบ่บาน ที่ตูมกับบ่ตูมครับ เห็ดเผิ้งขาวครับ ดูดอกตุปุอยู่ครับ ทางหน้ามีอยู่ครับ ดอกตูมเหมือนกันครับ เหลือเขาเคลียร์ครับพี่น้อง ธรรมดาอยู่จุดนี้ ที่เป็นกำๆอยู่เลยครับ เป็นขาวๆอยู่ นี่ครับ บ้านก็บ่ได้มาเก็บเห็ดให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งครับ ไปธุระอยู่ตลาดครับ ไข่เห็ดระโงกเหลืองครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อครับว่าเห็ดระโงกนี่มันสิเป็นเกลี้ยงๆครับพี่น้อง เบิ่งคักๆครับ ยามเฮาเก็บ อย่าไปใจฮ้อนครับ ค่อยหาค่อยอันนี้ไป คันใจฮ้อนเนาะสิบ่เห็นเลย ไปต่อครับ เห็ดเผิ้งดำครับ ดอกงามขนาดกำลังพอดีแกงครับ เห็ดผึ้งดำครับเห็ดอุ้มใหม่ครับดอกหนึ่งแล้วก็อยู่นี่ครับ แล้วก็อยู่นี่ครับนี่แล้วก็มานี่ครับนี่ นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็นี่ครับดอกหนึ่งครับนี่เขาเติมจากดอกเดียวก่อนนะครับ นี่แหละครับพี่ดอก ใส่สุกยังขาวอยู่ครับ ดอกแข็งแข็ง ดอกนี้ก็งามกันครับ แข็งทัดๆอยู่ครับ นี่แหละครับ ว่าอันก็มาแต่เว้น นี่เราก็ประมาณช่วงบ่ายๆมาหอดเฮือน ก็ลงไปเตรียมสถานที่ เพราะว่าจอนน้ำทองกำลังสร้างผืนป่าเพาะเสือเฮ็ดใส่ครับพ่อพี่น้อง บ้านนี้ ติดตามมึงเลยเด้อครับ ว่า หมานสุดเนี่ยคือปีหนึ่งครับเห็ดเกิดครับพ่อพี่น้อง เกิดแล้วสิเป็นยังไงก็ติดตามมึงเลยเด้อครับ เพาะเสือเฮ็ดไว้ก็ เสือลงไปใส่อีกครับพ่อพี่น้องอยากให้จอยน้ำทองลงคลิปให้เบิ่งกับ ซอย เม่นเข้ามาให้เด้อครับ เพราะว่า ประมาณวันที่12หรือ13นี่แหละครับจอยน้ำทองสิเด็ด ลงเชื้อเห็ดครับ เดี๋ยวปลูกต้น ยางนาแน่ต้นบักคาโมงแน่เดี๋ยวก็ ต้นตะเคียนทองครับ มาลุ้นว่าหมานสุดกับปีหนึ่งครับเห็ดเกิดแต่ว่าก็2 ถึง 3 ปีครับกำหนดที่เห็ดเกิดครับ ไปต่อครับ โอ้ยแล้วครับดอกหนึ่งครับ ทางหน้าเนี่ยพี่นี่นะครับดอกหนึ่งครับ นี่นะครับ จนนั้นท่องเฮ็ดเชื้อเฮ็ดนี่เฮ็ดเชื้อเฮ็ดรวมเด้อครับเพื่อนพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเชื้อ เฮ็ดเชิงเดียวครับ ทางหน้าพออีกครับ ดอกงามขนาดนี้ครับ เพราะว่าถ้าคันเฮาเฮ็ดเชิงเดียวนี่ บัดยามเฮ็ดชนิดนั้นๆเกิดแล้วมันสิบ่มีเฮ็ดชนิดอื่นเกิดบ่ให้เฮาได้เก็บกัน และอีกต่อไปนี่เฮาบ่ทัน ผู้เขาเกิดใหม่ใหญ่รุ่นหรอกครับเพราะว่า เฮ็ดนี่บูมครับพ่อแม่พี่น้องคนเขามาหาหลายบ่ว่าอยู่โซนไหนครับ เฮาต้องผลิต เองปลูกป่าเอง เฮ็ดเอง มันจังสิพอได้เก็บนะครับไปต่อครับ เห็ดแดงกอน้อยครับ เห็ดข้าวแป้งครับเห็ดข้าวแป้งนี่เพิ่นสิดอกคล้ายคลึงกันยังครับกับ เห็ดขาวดินแต่ดอกเพิ่นสิแข็งกว่าเห็ดขาวดินครับบางทีมือย่ามมือเฮาจับนี่ครับเพิ่นพี่น้อง มันสิเป็นคือจังแป้งนี่นะครับติดมือบางทีล่ะ นี่แหละคือเห็ดข้าวแป้งครับ กับเห็ดขาวดินนี่คนละอย่างกันเลยเด้อครับ ตัวนี้เห็ดขาวดินครับ ได้เวลาเปรียบเทียบให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งอีกแล้วครับนี่ เห็ดขาวดินนี่จับมันสิบ่ติดมือ สิบ่เป็นฝอยจังซี่เด้ครับ มือสิบ่เป็นอันนี้ แต่เห็ดขะแป้งดอกเพิ่นก็สิหนากว่า แล้วก็ดอกแข็งกว่าครับพ่อพี่น้อง เห็ดขาวดินสกอเพิ่นนี่สิบางครับ ไปต่อครับ ครับ พ่อพี่น้องมาพ้อเพิ่นหาเห็ดครับ นั่งเฮ็ดครึ่งมึงอยู่ครับนี่ <laughs> นี่ครับ เห็ดเพิ่นได้ครับ เห็ดออกห่างครับพ่อพี่น้อง บ่ทันออกเท่าที่ควรอยู่ โอ้ยแล้วครับพี่น้อง อยู่ดอกเดียวโดดๆครับ เอาหญ้าขนาดนี้ครับ อยู่ในเงาไม้ ลุ้นครับพี่น้องว่าเขาจะได้พอแกงบ่ครับมื้อนี้ ดอกงามขนาดเลย ไปแล้วครับ เห็ดระโงกขาวครับ งามขนาดเลยครับ ครับ พ่อพี่น้อง อยู่ในใต้พะลานฮ่องโบกครับ เฮาได้ซ้ำนี่นะครับ เห็ดได้ซ้ำนี่แล้วครับ เฮาย้ายมาแคมป์เต็นท์ครับ ตอนนี้ บาดนี้เฮาก็มาพ้อแล้วครับ เป็นเห็ดระโงกขาวบานครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ ดอกแข็งดีอยู่ครับ เสียอย่างเดียวครับ มีดอกเดียวครับ ดอกที่สองโรยครับ บ่เป็นหยังครับ ครับ ดอกงามดีอยู่ครับ แข็งกระทอดอยู่ครับ ลุ้นต่อครับว่าอยู่ในไอ้คำเต็นท์นี่เฮาสิได้เห็ดหยังครับ เห็ดเผิ้งขาวครับ หวานหอมเหมือนกันนะครับพี่น้อง แกงก็ได้ ทางหน้ามีดอกหนึ่งครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดเผิ้งไข่ครับ จุดนี้มีอยู่สามสี่ดอกครับ แต่ว่าบ่ได้ตุ่มมันอยู่ครับ นี่คือจีมันครับพี่น้อง จีมัน มันเกิดขึ้นมานำเรื่อยๆอยู่ครับ แต่ว่าเกิดห่างครับ นี่แหละครับ ดอกกระปุกลุกอยู่ครับ นี่แหละครับ นี่ จีมันนี่ครับ ข้างหน้ามีครับ ดอกงามขนาดครับ พอดีแกงนะครับ ส่ำนี้ครับ หวานหอมขนาดครับ เอกลักษณ์เป็นเคลื่อนแล้วครับ เห็ดเผิ้งดำครับ ขาสิตัน ตันทุกดอกเลยครับ เห็ดเผิ้งดำกับเห็ดเผิ้งขาวนี่ นี่ครับ หล่อตาวัยรุ่นบ่บาดนี้ จังซี่แหละครับ เกิดอยู่ในเหง้าไม้ครับ คันบ่สังเกตดีๆ สิบ่เห็นเลย เพราะเห็ดเผิ้งดำนี่สีมันสิกลมกลืนกับ ใบตองครับ ลุ้นต่อครับ ไปแล้วครับ เห็ดผึ้งดำครับ ขายาวอาลาดอยู่จั่งซี้แหละครับ เสียทีที่เกิดห่างครับพ่อแม่พี่น้อง จักเป็นจั่งใด ลุ้นมันครับ สิได้พอแกงบ่ครับมื้อนี้ บ่เป็นดอกขี้ลายเด้อครับพุ่นน่ะ ขายาวอาลาดอยู่ ข้างๆ มีอีกครับดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็งามขนาดครับ พอดีแกงเลยครับ เห็ดหลังอ่อนครับ ป๊าด ตัวครับ ดอกใหญ่บางงามครับพุ่นน่ะ ว่าแต่สิบ่พ้อครับวันนี้ ป๊าด ตัวครับให้พี่น้อง เห็ดแดงกอหนาครับ ว่าแต่สิบ่พ้อครับมัน งามขนาดเลยครับพุ่นน่ะ ลุ้นมันครับว่าเฮาสิได้พอแกงบ่ครับ มันคือเห็ดคือเกิดห่างแฮงเลย เห็ดหลังแหล่ครับ ทางหน้าเนี่ยเบิ่งเห็ดแดงกอครับ สูงจนเทินอยู่ครับ ดอกงามขนาดไหนพุ่นทีละ นี่แหละครับ เป็นเห็ดแดงกอน้อยครับ แต่ว่าเป็นสมบูรณ์ครับทีละ สูงจนเทินอยู่ เห็ดแดงกอครับ ว่าแต่สิบ่พ้อครับ ย่างอยู่ขาลาปังคางเลยครับ มาลุ้นมันครับว่าสิพ้อเห็ดหยังอีกบัดนี้ เห็ดแดงกอครับ เห็ดแดงกอครับ เห็ดหลังแหล่ครับ ครับ ดอกงามขนาดเลยครับ เอ้ย ว่าแต่สิบ่เห็นจังซี่ครับ ลุ้นต่อครับว่าสิพ้อจั่งซี้อีกบ่บัดนี้ เห็ดผึ้งเขาครับ ดอกแข็งกระทอดอยู่ ตัวครับ ว่าแต่สิบ่พ้อสิครับ เห็ดเหลืองๆ แบบอึมเติมเลยครับ ปีครับ ดอกหนึ่งครับ นี่นะครับ ดอกนี้งามขนาดเลยครับ มาเอาดอกนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ตัวครับ มันลงออกจากไหนวะนี่ครับ ตัดตีนเห็ดก็เพื่อความสะอาดสวยงามเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ซ้ำที่พ้อก็โดนเติบครับ เลาะก็ได้ ลุ้นไปเรื่อยๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ดอกไข่มันครับ น้อยโพด ปีกายนี่ไฟบ่ได้ไหม้ป่าครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าเห็ดมันได้เกิดประจำให้เฮาได้เก็บ ปีนี้ไฟไหม้ป่าคักหลาย เห็ดผึ้งดำครับ อยู่ดอกเดียวโดดๆ ครับ งามขนาดเลยทีละครับ พอดีแกงนะครับตอนนี้ นี่แหละครับ เห็ดผึ้งดำครับ ดอกงามขนาดเลย เห็ดผึ้งดำครับ ไปกำลังพอดีแกงนะครับ นี่แหละครับ งามขนาดเลย สามดอกครับ ลุ้นมาแล้วครับพี่น้องว่าสิหมานส่ำใดครับมื้อนี้ หากะไกลแล้วครับ โค้งครับ แล้วว่าสิพ้อเห็ดหยังแน่ ลุ้นต่อครับ พ้ออีกแล้วครับ ดอกงามขนาดเลยครับ เอ้ย เห็ดระโงกขาวครับ ผมเดี๋ยวโดดๆ ปานผู้เก็บเอาโลดครับ ดอกงามขนาดครับ โอ้ ขาเบาขาดสำครับ บ่เป็นหยังครับ ได้อยู่น้อยหนึ่ง แต่ว่าก็บ่เบิดดอกครับ ดอกแรกเด้อครับ มันอยู่เข้ามาในดอนวัดครับ เอาง่าย หมายมาดอนวัดได้เด้อครับพี่น้อง เบิ่งเห็ดที่เฮาได้มา บ่ทันบ่เครื่องตาดอกครับ มาลุ้นกันว่าอยู่ในดอนวัดนี่เฮาสิหมานคืองวดก่อนบ่ งวดก่อนเฮามาพ้อหมู่เดียวนี่เห็ดระโงก 70 ดอก 70 กว่าดอกครับ ลุ้นต่อครับ ตามเห็ดเผิ้งครับ เอ้ย ดอกงามขนาดเลยครับ เห็ดเผิ้งเขาครับ นี่ก็เห็ดเผิ้งเทียนแล้วเห็ดเผิ้งแน่หน่อยครับพี่น้อง ลุ้นไปเลยครับ เห็ดเผิ้งแอครับ หรือว่าเห็ดเผิ้งขาเลือด เห็ดเผิ้งขาขน แล้วก็เอิ้นกันครับ เห็ดปวกครับ จะได้จะมาอยู่ดอกเดียวครับ เฮ้ย ขาบักยาวครับ ลุ้นต่อ ลุ้นไปเลยครับ เห็ดรังไข่ครับ ดอกตุ้มๆ งามเลยครับ นี่แหละครับ ปีนปนครับ สุดยอดเลย รังไข่กันครับ ดอกตุ้มๆ งามเลยครับ นะ เห็ดระโงกเหลืองครับ สองดอกครับ ดอกงามอยู่ครับ มันจะละ พออยู่ครับ สุดยอดเลยครับ เข้าคู่กันครับ เสียทีที่มีหน่อยครับพี่น้อง ปาดตัวครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวครับ จะได้จังดอกเริ่มเทิ่มเลยครับ อยู่ในดอนวัด คนเขามาประจำอยู่เลยครับ จะได้จังหัวจักหลอดตาเขาได้ ลุ้นต่อครับ ว่าสิพ้อเห็ดหยังอีกครับ พ้ออีกแล้วครับ ทางหน้าเนี่ยไปกระดอกเริ่มเทิ่มเหมือนกันครับ งามขนาดเลย สุดยอดเลยครับ ขาเป็นขาเลยครับ บางทีละ งามขนาดเลย พี่น้อง ว่าแต่สิบ่พ้อ เป็นเงาครับ เป็นเงาเลยครับ ไอ้ สุดยอดเลยครับ เจ้าที่มันใจดีครับ เพิ่นเห็นว่ามาผู้เดียวครับพี่น้อง เพิ่นเลยให้พ้อครับ ลุ้นๆ ครับ เป็นเงาสีขอมเขาทาดอกให้งามดีขนาดเลยครับ ครับพี่น้องเมื่อกี้แล้วครับ เห็ดละโงกขาวครับ ดอกตุ้มๆงามๆเลยครับ ดอกนี้ครับอยู่ข้างหลังเป็นดอกบานดอกไงครับ นี่แหละครับไป เห็ดอึ่งถุงนี่เขาสิเอาดอกเดียวก่อนนะครับ สุดยอดเลยครับ หมู่บ้านก็ ติดธุระครับพ่อแม่พี่น้อง ไปตัดผมแน่แล้วก็ เฮ็ดได้หลายอย่างช่วงบ่ายก็ ไปโศกหุ่น ต้นไม้ที่เฮาปลูกมาครับ ว่าสิลงเสื้อเห็ด นี่แหละครับ ดอกบักใหญ่หนึ่งครับยังดีอยู่ครับนี่ เบิ่งเชิงเลยครับ ไปเอาดอกตูมครับบัดนี้ ดอกตูมก็งามงามครับพี่น้อง FC นะดอกบานกับเขาพริกกับเกลือดีขนาดเด้อบ่าวจ่อยเพิ่นนะ เห็ดผึ้งดำครับ มีดอกเดียวครับ ดอกแข็งดีขนาดเลยครับพี่น้อง เพิ่นนะ ครับพี่น้องสีเบิ้งครับอีกนี่ตัวนี้เงาหนึงครับ ปานเพิ่นสิไหลมันจังซี่ครับนี่ครับ นี่ สองดอกครับอยู่ในนี้ครับ แล้วก็ไปยังสั่นนี่ครับสองดอกครับ ก็อยู่นี่ครับดอกหนึงเฮาสิเริ่มจากนี้เนาะครับ ตุนบังครับพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิหมานพอเต็มตาบ่ครับ ว่าเฮาก็หยุดไปมื้อหนึงแล้วครับ งามขนาดเพิ่นขาวเป็นพูนอยู่ครับใส่ตะกร้อเพิ่น นี่ครับเฮ้ยครับ สุดยอดเลยครับ ที่ละครับ ตัวนี้ครับเป็นเงาเลยครับตัวนี้ครับคุณนะ หล่นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปครับ ดอกงามอยู่ครับ เป็นกระดอกสวยๆงามๆเลยครับพี่น้อง ลืมครับพ่อพี่น้องถ้าเจ้าเดินทองเว้า พลาดพลั้งเฮ็ดให้ เพื่อนพี่น้องบ่สบายใจก็เดินทองต้องกราบขอโทษเป็นอย่างสูงด้วยครับเพราะบางเทื่อก็ เจ็บเผ็ดคือว่าแหละครับมันก็ย่างไกลหลายก็เมื่อยบางเทื่อก็อาจสิเว้าลวง ถ้าสิให้แก้ไข บกพร่องด้วยประการใดก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามานำได้เด้อครับเดินทองพร้อมที่สิแก้ไขและเฮ็ดนำทำตามครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผม ดอกนี้ลักษณะของเพิ่นอยู่ครับ บ่หลอดตาวัยรุ่นคือเก่าครับจังซี่แหละครับไอ้ ดีจังไดเนาะบ่หลอดตาวัยรุ่นนี่เนาะรุ่นใดบ่ครับรุ่นจ้อยโนนทองนี่แหละครับพี่น้อง ตอนบักใหญ่ยังมาครับเพิ่นเฮ้ยเฮ็ดโคหลูอยู่พุ่นน่ะ ลุ้นมั้งครับว่าสิเต็มตาบ่ครับ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยครับ ครับ ดอกงามขนาดนะครับ ใต้สะกอจังซี่ครับ แกงนี่หวานหอมกันเลยครับ ขาก็สิตันกันนะครับ เห็ดเผิ้งดำ เห็ดเผิ้งขาวครับ อ้าวครับพ่อพี่น้อง เห็ดระโงกโศกโลกเสกเลขอีกแล้วครับ เสียที่จะอยู่ดอกเดียวครับ เอ้ย ดอกงามขนาดเลยครับ พอดีเลยครับนี่ งามขนาดเลย ลุ้นต่อครับ ว่าสิพ้ออีกบ่ครับ เห็ดเผิ้งตองแดงครับ ได้จังมาอยู่ดอกเดียว อ้าวครับ เห็ดเผิ้งขาวพราวเสน่ห์ครับ แต่สิบ่พ้อครับ ย่างบักไกลนะครับ ดอกงามขนาดนี้นะ แต่สกอร์เบิ่งยังขาวจนพูนอยู่ครับ ขาเป็นขาได้ยาวอาดลาดอยู่ครับคุณ เห็ดเผิ้งเทียนหรือว่าเห็ดเผิ้งเนียนน้อยครับ เขาคู่ครับ ลุ้นมาแล้วครับพี่น้องว่าเฮาสิหมานส่ำใดครับ จะได้พอเต็มตาบ่ครับ ใกล้แล้วครับพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองอยู่ในโกนห้วยพุ่นครับ นี่แหละครับพุ่นนะ สิไปเอาได้จังไดครับ ไข่เห็ดระโงกเหลืองครับ จักไข่หนึ่ง สองตัวนี้ครับ สามทั้งพี้ครับ สามไข่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ต้นต่อครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ หนามีครับดอกหนึ่งครับ นี่แหละครับ เอาอย่างครับเพื่อนพี่น้อง มันอยู่ในเงากกลูกอื่นครับ นี่แหละ ขายาวอาดลาดอยู่ครับ อันนี้ระโงกแดงครับ พอใบตองมันหนาครับ เห็ดระโงกเหลืองสามดอกครับ พอจะสิบ่พ้อครับ ย่างมาบักไกลนึงครับ ลุ้นหมูแล้วครับพี่น้อง สิได้ส่ำใดครับมื้อนี้ มันแม่นดอกขี้ลายนะครับพุ่น กำลังพอดีแกงเลยครับ เห็ดระโงกแดงดงครับพี่น้อง ว่าแต่สิบ่พ้อครับ ขาคู่กลับไปแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งแล้วครับว่าเห็ดดอกสุดท้ายนี่สิเป็นเห็ดอีหยัง สิเป็นเห็ดระโงกแดงดงบ่ หรือว่าสิเป็นเห็ดแนวอื่นครับ งามขนาดเลยครับพุ่นน่ะ สุดยอดเลยครับ แดงแจ๊ะอยู่ครับ เสียทีแต่มีหน่อยเนาะครับ ต่อครับ เห็ดขาวดินครับ ทางหน้ามีครับดอกหนึ่งครับ ดอกงามขนาด ขาวสำลีนะครับ พอดีแล้วครับ ดีแล้วครับ ป๊าดเถอะครับพี่น้อง งามขนาดเลยครับ เขาคู่ครับ บางหันเขาก็มาเฮ็ด เขาก็ย่างผ่านหม่องนี้อยู่เลยเด้อครับ จ่อย โนนทองย่างมานำก้นเขา พ้อกันครับ เขาคู่เลยครับ งามขนาดเลย ขายาวอาดหลาดปานนางสาวไทยเลยครับ นี่แหละ งามขนาดนี้ครับ หาเห็ดกะจนบ่ายครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณผืนป่า ขอบคุณธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดให้เห็ดได้เกิด พอเฮาได้เก็บกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจ่อย โนนทองครับ มาสรุปผลงานของพวกเฮาครับ ว่าเฮาได้ส่ำใดครับมื้อนี้ ก็ถือว่าเต็มตาอยู่ดอกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้ ว่าเห็ดก็หายากครับ มื้ออื่นจักสิไปโซนใดยังบ่ทันฮู้อยู่ครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ไปเรื่อยๆนำให้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ขอความอนุเคราะห์นะครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องมักนำบ่ครับ จ่อย โนนทองเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ ที่เข้ามารับชมจ่อย โนนทองครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะเมตตาช่องน้อยๆและโดดเดี่ยวช่องนี้ มักนำบ่ครับพ่อพี่น้อง คันมักก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจ่อย โนนทองนำเด้อครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆและโดดเดี่ยวช่องนี้ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องจงพบพ้อแต่ความสุขความเจริญ ถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมาดปรารถนา ร่ำรวยกันทั่วหน้า อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่พ่อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับ กราบสวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ